ไม่น่าละเจ้ากอลั่มนะถึงได้ตกหลุมรักสาวเมืองลับแลนะทุกคน เพราะเขาน่าจะได้เห็นชมหน้าของลูกสาวของท่านแล้วนะ เด็ดดอกไม้อะเจ้าล่ำเด็ดดอกไม้ทุกคน ไม่ธรรมดาจริงๆนะ ลมแรงมากเลยครับตอนนี้แล้วก็เราเองนั้นได้ยินเสียงนะเจ้าล่ำได้ยินเสียงมาจากด้านบนนะหลายรอบมาก แต่ว่าเราก็นั่งฟังอยู่นะทุกคนได้ยินเสียงไหมเสียงน้องหญิงใช่ไหมเจ้าล่ำใช่เหรอทำไมท่านหญิงมาตรงนี้น้องหญิงมาตรงเนี้ยใช่ไหมเจ้าล่ำเสียงเหมือนน้องหญิงเนาะไหนไหนวิ่งไปดูหน่อยน้องหญิงมามาไปไหนอะโอเคถามว่าอยู่ไหนใช่น้องหญิงไหมใช่นะเจ้าล่างบอกว่าใช่นะเคเคอะแล้วเขามาหาเจ้าล่ามแน่ๆเลยทุกคน น้องหญิงเนี่ยน้องลาวันเนี่ยก็ชอบมาเที่ยวหาดตรงนี้นะแต่ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายบ่อยนะแต่ว่าเจ้าล่ามเนี่ยก็ถ้าน้องหญิงไม่ได้มาเนี่ย เขาเนี่ยก็จะขึ้นไปหาน้องหญิงนะแต่ว่าตั้งแต่เจ้าล่ามเนี่ยโดนเพชฌฆาตแล้วเขาทำผิดกฎนะโดนเพชฌฆาตไม่ให้เข้าก็เจ้ากอลัมเนี่ยก็ไม่กล้าเข้าไปเลยนะมีแต่รอปากทางนะครับผมหากันละเหมือนเจ้ากอลัมกับลูกสาวคนลับแลเนี่ย จะตกหลุมรักกันนะทุกคน เพราะว่าสองคนนี้จะไปมาหาสู่กันบ่อยนะ แต่เจ้าล่ำเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปในเมืองเด็ดขาดนะนี่มาทุกคนลมแรงมากทุกคนเจอไหมเจ้าล่ำนี่ก็ใส่เสื้อของน้องมอสนะครับผมเพราะเจ้าล่ำไม่ค่อยมีเสื้อแล้วนะ แต่ว่าผมบังคับให้ใส่เสื้อนะก็เริ่มใส่เสื้อนะ ปกติจะไม่ชอบใส่เสื้อนะทุกคนกอดกันใหญ่ทุกคน เจ้าล่ำนี่ไม่ธรรมดานะ ตกหลุมรักสาวเมืองลับแลไปแล้วนะทุกคน แต่รูปร่างเขาสวยนะเรียกว่ากันเกยอ่ะ นี่ โอ้ ลมแรงมากทุกคน เดี๋ยวเราไปนั่งตรงบ้านพี่มอสนะ เดี๋ยวหาน้ำให้น้องหญิงทานด้วย แล้วก็หาผลไม้ให้น้องหญิงด้วย ก็เหมือนสองคนเนี่ยจะตกหลุมรักกันนะทุกคน เจ้าล่ำเนี่ยก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าไปในเมืองนะ แล้วก็ส่วนน้องหญิงเองเนี่ย ก็เหมือนจะตกหลุมรักเจ้าล่ำนะ ก็มาหาเจ้าล่ำเพราะความคิดถึงนะทุกคน แต่ว่าความรักของคนลับแลกับโลกมนุษย์เนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้ยากนะทุกคน นี่นะ ชื่อน้องเขาอะ บรรยากาศวันนี้ก็ดีนะทุกคนดิ รอบๆนะ บรรยากาศดีมาก แล้วลมก็แรงมากนะ ตั้งแต่มีเสียงน้องหญิงมาเนี่ย ก็คือลมน้องหญิงเนี่ยมากับลมนะ พอลมมาสักพักนึงน้องหญิงเนี่ยถึงมาเรียกเรา แล้วก็ได้ยินเสียงสักพักเลยทุกคน นี่นะ เจ้าล่ำเดี๋ยวหาน้ำให้ท่านหญิงหน่อย เมื่อ นเก้เลยเหรอ นมัว อ๋อน้องก็นมัวอ่ะ เอออยู่ในกลางคือนะเนื้อสายยืจะขัว เนเก้นะเนเก้ช่วยได้ใส่เลือหี อ๋อใส่เลือแล้วนะ ก็ผมถามน้องหญิงว่าน้องหญิงมาคนเดียวเหรอได้ขอท่านแม่ไหมก็คือแม่ของน้องหญิงนะเขาบอกว่าได้ขอนะก็คือมาเนี่ยได้ขอแล้วแต่ว่าผมบอกว่าก็มาก็ต้องมาบ่อยนะมันอันตรายนะเดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะได้พาเจ้าล่ำเนี่ยไปแล้วก็เขาเองเนี่ยก็คิดถึงเจ้าล่ำก็เลยมานะครับผม โอเทเอโอเทน้องกีสิละมือกินของนั่นนะเออทำมาโอซิละ เขาบอกเขายังไม่อยากกินน้ำนะเขาไม่หิวแต่ว่า ผลไม้ก็ น่าจะได้อยู่นะทุกคน ตอนนี้เราก็ไม่ได้น้อยหน้ามาเลยนะเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าท่านจะมานะ ไม่ได้เตรียมผลไม้ไม่ได้เตรียมอะไรเลยแต่ว่า ท่านเนี่ยก็น่าจะเข้าใจผมนะแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะชวน เขาเนี่ยทานข้าวนะ ไม่รู้เขาจะทานข้าวกับเราหรือเปล่านะคะผม อาจจะมานั่งเล่นเฉยๆนะทุกคนก็ผมเองก็ไม่ได้เอาอะไรขึ้นมาบ้านเลยนะ จากไร่พวกถั่วโลไปแล้วนะแล้วก็พวกมะละกออะไรเงี้ยไม่รู้ว่าท่านหญิงจะมา แต่ว่าเดี๋ยวลองชวนเขาไปที่ไร่นะว่าเขาจะไปไหมหรือว่าแค่อยากมาเจอแค่เจ้ากอล่ามแค่นั้นนะคะผม ฝนเริ่มมาปล่อยๆแล้วทุกคน บรรยากาศอึมครึมทั้งวันเลยนะ ไปเจ้าล่ำ โอ้ ไม่มีผลไม้ให้น้องหญิงเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหา ลูกสาวคนลับแลกันนะ คนเจ้าล่ำจะพาไปดูหมูนะ ก็จะไปช่วยเขาเนี่ยหาให้อาหารปลาทุกคน เจ้าล่ำเนี่ยน่าจะตกหลุมรัก สาวลับแลแล้วนะ นี่นะ กระหนุ่งกระหนิ่งเลยนะทุกคน แต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกขั้นตอนนะ พาไปดูหมูนะ <coughs> ทุกคนก็เขาก็คุยกันนะกันหนุ่มกันหนิ่งกันใหญ่เลย นี่จับหมู เนี่ย แล้วก็เล่าในจะดูมีความสุขนะผมก็จะอยู่ห่างๆนะทุกคน เราจะช่วยไปให้อาหารปลานะทุกคน ผมก็จะอยู่ห่างๆจากเจ้าล่ำนะ นี่ เกิดมาเพียงเยอะเชอะมือ เลย ให้อาหารปลานะท่าน เจ้าล่ำจะพาไปให้อาหารปลานะคะ จริงๆอ่ะ ที่ ผมเคยเข้าไปกับน้องหญิงในเมือง ในเมืองเนี่ยทุกคนก็คือน้องหญิงน่ะจะเหมือนถอดรูปเป็นอีกรูปหนึ่งเลยทุกคนก็แบบผิวพองสวยมากแล้วก็ คือ หน้าตาท่านหญิงน้องหญิงเนี่ยจะ สวยมากเลยทุกคนแล้วก็ผมเนี่ยจะไม่หงิกงอเหมือนในข้างนอกอย่างเงี้ยทุกคนแบบจะสวยตรงเลยนะ ก็คือเหมือนกับว่า เขาให้เห็นในตัวตนตรงนั้นเลยนะทุกคน แต่ว่าผมไม่เข้าไปไม่น่าจะเข้าไปลึกอะไรขนาดนั้นทุกคนแต่ว่าพอ ไม่เราไม่ได้เข้าไปถึงบ้านเมืองอะไรของเขาขนาดนั้นนะน่าจะแค่ปากทางเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เขาก็เปลี่ยนโฉมนะทุกคนผมก็ อึ้งนะ แล้วก็ผมเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะถ่าย ได้นะตอนเขาแปลงโฉมอะไรเงี้ย <coughs> ก็คือกฎของเขานี่คือสำคัญมากๆเลยนะทุกคน ก็เหมือนเขาไม่อยากให้เห็นตัวตนจริงๆนะถ้าเห็นตัวตนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะผิดกฎแล้วก็ <coughs> โดนไล่ออกจากเมืองไปเลยนะทุกคน ไม่น่าละเจ้ากระล่ำนะถึงได้ตกหลุมรักสาวเมืองลับแลนะทุกคน เพราะเขาน่าจะได้เห็นชมหน้าของ ลูกสาวของท่านแล้วนะ ผมจะขึ้นไปเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะอยู่ห่างจากเจ้าล่ามนะเจ้าล่าม อาหารอยู่นี่ นี่ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลานะก็คือพี่ตั๊กเนี่ยเลี้ยงไว้นะทุกคน ปลาจะสวยมากๆเลย นี่ ส้มๆปลาทับทิมนะทุกคน ปล่อยอยู่500ตัวนะคะผม นี่นะให้อาหารปลาแล้ว บอกว่าโยนเลยนะน้องหญิงโยนไปเลยเดี๋ยวปลาก็มาตอดนะ เจ้าล่ามเนี่ยอยู่กับเราเนี่ยก็คือพูดได้สองภาษานะทุกคน ก็คือ ทั้งภาษากะเหรี่ยงภาษาไทยแต่ว่า ภาษากะเหรี่ยงอ่ะยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ นี่นะ คุยกันกระหนุ่งกระหนิ่งมาก นี่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะให้เขาคุยกันก่อนนะเดี๋ยวผมก็จะไปรอที่ข้างในบ้านนะ สลามพี่ไปรอที่บ้านนะ โอเค เสร็จแล้วค่อยมาให้น้องหญิงเนี่ยมานั่งเล่นที่บ้านนะ แล้วก็ เดี๋ยวต้องให้น้องหญิงเนี่ยกลับแล้วเพราะว่า มาอยู่ตรงนี้น่าจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะทุกคน ตอนนี้ก็ เริ่มเย็นแล้วทุกคน นี่นะ ก็คือ น้องหญิงน่าจะตกหลุมรักเจ้ากอลั่มจริงๆนะเพราะเจ้ากอลั่มเนี่ยก็น่าจะมีใจให้น้องหญิงเลยนะคือลูกสาวคนลับแลเนี่ยทุกคน ก็ ลงมาหาคิดว่าจะไม่มานะ จะไม่มาหาเจ้ากอลั่มนะทุกคนแต่ว่าเขาก็ได้บอกกับเราไว้เนิ่นๆแล้วว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะมาเที่ยวในหมู่บ้านนะเพราะว่าแม่เขาเนี่ยก็มาในหมู่บ้านนี้บ่อยนะทุกคนไม่บ่อยไม่เชิงกับบ่อยหรอกนะประมาณครั้งสองครั้งแหละมาปักหลักที่นี่นะแต่เขาก็ชอบที่นี่มากนะทุกคนเขาบอกมันก็ไม่ต่างจากในเมืองเขาเยอะเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่าคนในเมืองเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะทำบุญกันจะนับถือศีลจะไม่ทำบาปจะไม่โกหกอะไรเลยนะก็ผู้ชายในเมืองเขาเนี่ยก็จะมีน้อยมากเพราะว่าผู้ชายในเมืองเขาจะชอบทำผิดกฎนะก็เลยมีผู้ชายน้อยผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชายนะทุกคน เจ้าล่ามก็ให้อาหารปลากันอยู่นะ ขั้ว เดี๋ยวบ้องหมดแดงยังหมดเลยอยู่อย่ามาดูฉันลอง นู่นเดินมาแล้วทุกคน กลับมานะเจ้าล่ำตัวแสบนะเนี่ย ไอชิวเยอะนะมาเดี๋ยวพี่เก็บอาหารปลาให้ โอเค รีบมือเลย จูงมือกันไปแล้วทุกคน เจ้าล่ำมีความสุขมากๆเลยทุกคน นี่นะผมก็อยู่ห่างๆนะ เพราะน้องหญิงเองก็ดูเขินๆอายๆนะทุกคน ไม่รู้เจ้าล่ำจะทำอะไรนะ เด็ดดอกไม้อะ เจ้าล่ำเด็ดดอกไม้ทุกคน ไม่ธรรมดาจริงๆนะ เจ้าล่ำให้ดอกไม้อะมอบดอกไม้ให้นะ ให้มองบรรยากาศรอบๆนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยฝนนะเริ่มมาแล้วนะ ฝนเหมือนจะตกนะ จะล่ำจะไปส่งน้องเหรอ เดินตามด้วย เหมือนกับว่าเจ้าล่ำนั่นก็เป็นห่วงลูกสาวคนลับแลนะน้องหญิงนะบอกฝนมันจะตกนะให้รีบกลับ นี่นะทุกคน ไม่เอาอ่ะ เดินทางปลอดภัยนะ นี่ทุกคนน้องหญิงกลับเส้นนี้นะ โอ้โหเข้ามาเส้นนี้นะทุกคนนี่ ตรงนี้เลย เดินไปละ เป็นไงเจ้าล่ามมีความสุขไหมครับ มีความสุขนะ เจ้าล่ามมีความสุขครับผมมีความสุขไหมให้มีความสุขครับ ก็นั่นแหละทุกคนก็เหมือนเจ้าล่ามเนี่ยตกหลุมรักจริงๆนะแต่ว่าเขายังไม่สามารถเข้าไปในเมืองได้น้องหญิงเนี่ยก็ มาหาได้นะทุกคน โอเคทุกคนก็ผมจะปิดคลิปแล้วนะ ก็เจ้าล่ามมีความสุขผมก็ดูข้างๆก็มีความสุขไปด้วยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะปิดคลิปแล้วนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็พี่ FC ท่านไหนอยากรับชมคลิปประมาณไหนแนวไหนก็เม้นได้เลยนะแต่ช่วงนี้ผมก็ จะงดเข้าป่านะทุกคนจะไม่ได้เข้าป่า บ่อยมากนะทุกคน แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยฝนเนี่ยตกหยุดทั้งวันเลยนะทุกคนก็เลยไม่กล้าเข้าป่าลึกนะก็ไม่ได้ไปตั้งแคมป์เลยนะช่วงนี้ก็ยุ่งๆกับงานไร่นะทุกคนก็เลยไม่ได้ไปไหนไกลสักเท่าไหร่นะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสวัสดีครับ